สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มามืดหน่อยจะพาไปดู รีวิวชุดสีที่ ทำไว้ มาครับ นี่ครับ อืมเป็นไง อ่ามีสีสติกเกอร์สติกเกอร์ เออ โอ้ลายนี้ เข้ากันไหมอืม เข้าไหมวะโอ้โห ก็โอเคอยู่ ได้อยู่ อืม นี่ได้อยู่ อืม นี่เป็นไงครับเพื่อนๆโอ้โห เป็นไงครับลายโอ้โห ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่จะซื้อใหม่ อืมไม่ค่อยขึ้น อืม ไม่ค่อยขึ้นอืม อืม ลายไม่ค่อยขึ้นเลย อืม อืม เป็นไงโอ้โห เพื่อนๆ อืม อืม ไม่ค่อยขึ้นอืม ต้องเปลี่ยนลายใหม่ ลายนี้ไม่ค่อยขึ้นอืม นะเพื่อนๆ อืม ไม่เห็นเว้ย อืม อ๋อเตียไป อ้าวกระแลน แลนแล้วเนาะเนี่ย เนี่ย เอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ปลาน้ำแห้ง หาไม่ได้ ขอบคุณครับ